ออกมาไปเพื่อน เว้ย กำลังหมายถึงว่าคันบ่ทันออกมา ถือเหล้าขาวมานำสองขวด เออ เออ เออ
เอามา
ไอ้ดอกเว้ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องของเฮานะครับ มื้อนี้วันหยุดนะครับ วันเสาร์นะครับ เฮาพาพี่น้องนะครับ มากินต้มปลานะครับ อยู่นอกบ้านเนาะ ช่วงนะครับ ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อากาศเริ่มแล้งเริ่มฮ้อนนะครับ เฮาก็พากันมาจับปลาสาส่างนะครับ มากินต้มปลาข่อใหญ่นะครับ อยู่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานี่เองครับ การเดินทางไปที่บ่อปลาที่สาที่หนองเฮานะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ มีน้ำมาหล่อเลี้ยงนะครับ ก็ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ รวดเร็วทันใจดีเนาะครับเนาะ
ยิ้มเนี่ยนะเอ้ย
โอ้ ตายแล้ว เอามือแล้วเลยพ่อ แม่ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
กินปลานะครับ อยู่ท่ง
เอาเราไปตาเนี่ยเนาะ ผมกับข้อแห้งคือกันแหละ ไปเป็นลูก
เออ ซอยกันซั่นดอก มันกับเฮาสากินม่วนซื่อๆ เนาะซั่นดอก โอ้ย 5 โมง จะเที่ยงแล้ว
เที่ยงกว่าๆ ค่อยกิน
บ่
เดี๋ยว หัวทุ่มเลย
หัวทุ่มเลย
แม่น เออ หลานเนี่ย หลานลูกอะ ลูกเด้
ออกมาไปเพื่อน เว้ย กำลังหมายถึงว่าคันบ่ทันออกมา ถือเหล้าขาวมานำสองขวด เออ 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 อ๋อ เรา
ได้แล้ว
เออ ตักเอา วิ่งตักเอาลูก มันจังบ่ได้จับยาก เอาวิ่งตักแล้วก็เทเลย พ่อปลาดุกก็วิ่งส่วนเอาส่วน
มาโดยตรงเลย
เอาไป อันนี้คลิปกับยูทูบ
ว้า
กันนายเอ้ย มึงค่อยๆ เด้อ ปลาดุกค่อยๆ จับแล้วก็คมคอแล้ว
โอ้ ปลาข่อใหญ่ครับ อยู่ท่งบ้านเฮา บรรยากาศนะครับ
เอามาจากลัง ลังเดียวบ่
ลังเดียว ใส่แต่ปลาข่อปลาดุก ใส่ปลาเข็งใส่
เออ ไปโอ้หันเดี๋ยวลังก็ได้
ลังก็ไปมาเนี่ย ไปเที่ยว
ว่าเขา
ไอ้
โอ้ย เอาไว้ เอาไว้ กดไหมลูก กด กดข้าง กดข้าง
เสียงสิมาตัวเสียวหล่อหยัง หล่อขาว แกมาก็จะให้มันไปจักตัวหนึ่งก็ได้ดอก กับปลาน้อยปลาหยัง
ผู้ใด
จะได้มันก็ต้องออกเงินกัน
โอ้ เอาหารปันปลาเลย
มันแบ่งยาก มันสิแบ่งยาก ตุ่มมันบ่มีคู่มาหมดทุกคนเด้ สังหาร
มันดิ้นเด้ ปลาตายเด้
มันมาลงตัวตัวนี้
โอ้ย ดังมาเป็นไง ดังมาเลย ดังมาโต ดังด้วย
ครับผม
ไม่แม่นหรอก
โอ้ ปลาข่อ ปลาข่อใหญ่ครับ จากสา
ได้ เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์กับเขา
ว่ากันจะตอน กันจะตอนนั่งกินกันนี่ ข้างหลังเด้อ
มันสิแห้งก่อนด้วยปลา
ไปบอกได้ไปนี่
เฮ้ย
ปวดเลยนะ 2 โล 100
2 โล 100
แลกกันแลกใครใคร
เอามาจากลัง ลังเดียวบ่
ลังเดียว ใส่แต่ปลาข่อปลาดุก ใส่ปลาเข็งใส่
ไปโอ้หันเนี่ยลังก็ได้
ลังก็ไปมาเนี่ย ไปเคี่ยว
ว่าเขา
ไอ้
น้องมาเล่นน้ำก็เลย เอาได้คือว่าปิกนิก นี่เอามาต้มหอยกินนี่
นี่
เผา
เผาไหม เผาแล้วเนี่ย สุกแล้วเนี่ย เจ้าโลไว้ซื่อๆ ให้ฮ้อน
คันบ่เห็นนาน
ปลาช่อนนา
คันมันตัวมาแต่เช้าเด้อ มื้อเช้านี่คลิปหนึ่งเฮากำลังสีข้าว มื้อเช้านี่ใส่ชุดสีข้าวพร้อม ไปเฮ้ย
นั่นแหละ สุดยอด
คันบ่เห็นนาน
โอ้ เห็นบ่ โอ้ ฟ้าวคักว่ะ
ฟ้าวบ่ ได้ดอกเว้ย
นี่แหละครับพี่น้อง วิถีอีสานที่เฮาคุ้นเคยมาแต่น้อยนะครับ มาแต่อ้อนแต่ออกนะครับ อยู่กับพ่อกับแม่กับท่งกับนา พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะครับเนาะ จากบ้านต่างถิ่นต่างเมืองมา เข้ามาเฮ็ดงาน หาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในกรุงเทพฯเนาะครับเนาะ หาเงินได้เฮาก็ส่งให้พ่อให้แม่นะครับ มีเวลากลับบ้านเฮาก็กลับมาเยี่ยมบ้านนะครับ ห่วงปีใหม่ห่วงสงกรานต์เฮาก็มาจับปลาสาส่างนะครับ ต้มกินกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้เห็นแล้วก็คิดฮอดบรรยากาศสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยเนาะ ก็มีความสุขได้จับปลา ได้เล่นขี้โคลนเล่นขี้ตมกันเนาะครับ ท่านใดเห็นแล้วก็เฮ็ดให้หวนคิดถึงบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ ก็ขอติดตามนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามพี่น้องนะครับ ทุกคนที่ให้ความเอ็นดูช่องของเฮานะครับ ให้การรับชมนะครับ แนะนำติเตียนมา ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ